ขอน้อมนำคำกล่าวลาวอักษร บ้านนุยโยอำเภอรอน นครศรี ลูกพระธาตุเมืองนคร วอนน้องพี่ ช่วยปราณีกันเล่าเถิดชาวคอน
สวัสดีค่ะ หมิวจะนำพาทุกคนให้รู้จักกับหมิว เด็กสาวชาวนครที่เติบโตมาพร้อมกับความฝันค่ะ หมิวเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เติบโตมาได้เพียงสามเดือน มีโอกาสได้เดินทางด้วยรถไฟครั้งแรก เพื่อเข้ามาอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานอยู่กรุงเทพเมืองใหญ่มหานคร หมิวเติบโตและเรียนหนังสืออยู่ที่กรุงเทพค่ะ แต่ทุกครั้งที่มีโอกาสทุกๆปิดเทอม คุณตาจะมารับหมิวกลับบ้านไปที่นครศรีธรรมราช สมัยยังเป็นเด็ก หมิวจำความได้ค่ะ ว่าหมิวชอบเอาผ้ามาเดินเล่นกับน้องสาว เพราะหมิวมีความฝันอยากจะเป็นนางงาม ตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา หมิวมีความเชื่อ ความศรัทธา ความผูกพัน และสัมผัสกับวิถีชีวิตของผู้คน วัฒนธรรมอันล้ำค่าของจังหวัดนครศรีธรรมราชเรื่อยมา หมิวภูมิใจมากที่สุดที่จะบอกทุกคนว่า หมิวเป็นคนนครศรีธรรมราช การชื่นชอบหลงใหลในวัฒนธรรมประเพณี การสวมชุดไทย รวมถึงจิตวิญญาณในส่วนลึกที่ทำงานเกี่ยวกับเยาวชน นี่คือตัวตนที่แท้จริงของหมิวค่ะ ปัจจุบันหมิวเป็นนักเรียนทุน ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สาม คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ หมิวมีโอกาสได้ทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมมากมาย เช่นการทำโครงการการศึกษากับเยาวชน การทำค่ายอาสากับโรงเรียน ชุมชน และสิ่งแวดล้อม รวมถึงการเป็น เอ็ม ซี of s w ที่เป็นจุดแข็ง และเสริมสร้างทักษะด้านการสื่อสารให้กับตัวหมิวเองและสังคม การเป็นพิธีกรระดับมหาวิทยาลัย ทำให้หมิวได้พบเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตาหลายองค์กร ได้รับประสบการณ์ด้านต่างๆมากมาย ซึ่งวันนี้หมิวพร้อมแล้วค่ะ ที่จะนำเอาประสบการณ์ ศักยภาพ ความรู้และความสามารถในทุกๆด้านออกมา เพื่อแสดงให้ทุกๆคนเห็น รวมถึงใช้ทักษะที่มีอยู่เป็น inspire เพื่อพัฒนาเยาวชนต่อไป การเดินทางกลับบ้านข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาประกวดในครั้งนี้ หมิวมาพร้อมกับความหวัง ความศรัทธาในมงกุฎ ว่าหมิวจะเป็นผู้ชนะ และได้รับตำแหน่งนางสาวไทยนครศรีธรรมราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตำแหน่งนี้จะเป็นหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ที่จะพัฒนาและนำพาหมิวไปสู่ความสำเร็จ และความภูมิใจสูงสุดในการเป็นคนนครศรีธรรมราชค่ะ ด้วยเลือดเนื้อเชื้อไขของคนคอน หนุ่ยจะไม่ทำให้ผิดหวัง แล้วพบกันนะคะ มิว หทัยกาญจน์ รักษาพล